ยายวันแม่ปีนี้สิบสองสิงหาอยากได้หยัง
บ่อยากได้หยังเราอยากได้อันอยากให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งกับพ่อแล้ว
อืมแต่ว่าข่อยมีของให้เจ้าอยู่เด้
อืมไม่หยังล่ะ
นี่เด้กระเป๋ากระเป๋ามีมน
อื
กระเป๋ามีมนนี่สวย
ม
เบิ่งจับเบิ่งง่าย
อืม โอเคจ้ะ
จะได้บ่
ก็อยากได้
หาซื้อยากเด้อของพรีเมียมน่ะ
เอา
หอมบ่
อืม งามตัวละเนาะ
งามก็คือกระเป๋ามีมนน่ะยาย
จ้าจ้า
ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ แต่ว่ากลิ่นหอมเวลาเราได้กลิ่นของกระเป๋าเนี่ยคือสดชื่นรู้สึกตื่นเป็นกลิ่นของความมงคล
เอา อืม
กลิ่นมงคลกลิ่นดีที่สำคัญตัวเนี่ยคือกระเป๋าของสายมู่เป็นเครื่องรางของคนดัง
อืม
ดาราอินฟลูเอนเซอร์เขาใส่กันเบิร์ดเนี่ยกระเป๋ามีหลายแบบพี่น้องมีหลายแบบเลยมีทั้งแบบสะพายก็มีกระเป๋าผู้หญิงผู้ชายกระเป๋าไซส์แบบใหญ่สุดก็มีและพรีเมียมอย่างดีก็มีพี่น้องอันนี้คือหนังแท้เลยหนังแท้นะครับพี่น้องหนังแท้จากอิตาลีนะครับผมบอกเลยว่าทนทานที่สำคัญนะครับกลิ่นหอมเป็นกลิ่นของสายมูที่แท้จริงที่สำคัญใครกำลังตามหากระเป๋าที่
อืม
เกี่ยวกับเครื่องรางอันนี้เครื่องรางหมายถึงอะไรเครื่องรางที่คนดังใส่พี่มดดำใช้ดาราเนี่ยไอดอลใช้เยอะมากยายเขาเชื่อกันว่ากระเป๋าตัวนี้คือใส่แล้วมันดูดมันดูดเงินเขาคือเก็บเงินดีดูดเงินด้วยที่สำคัญนะครับผมสีมงคลเลือกตามวันเกิดเลยมีสีให้เลือกตามวันเกิดเพราะแล้วใครอยากปังนะครับผมใช้กระเป๋าสตางค์มีมนมีหลายรูปแบบย่ายมักแบบใดอะย่ายมักส้มใด
อืม ให้มักสีดำ
ย่ายมักสีดำมันบอ
จ้า
ถ้ากระเป๋าผู้หญิงสีดำกับแบบนี้ก็มีอันแบบนี้ก็มีแบบเล็กก็มีอ่ะอันแบบอันนี้เป็นแบบมีแบบ ถือแดงซี่ เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของมีมนนะครับพี่น้องอันนี้คือสัญลักษณ์ของความมงคลนะครับใครได้อันนี้ไปคือบอกแน่ปังแน่นอนเพราะว่าดารานักร้องใช้เยอะมากของไข่เปลี่ยนชีวิตไข่ย้อนไข่ใส่กระเป๋ามีมนนั่นแหละพี่น้องใครติดตามมาตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบ แรกๆเลยตอนไปสมุยอ่ะพายครั้งแรกเลยปังมากอาจับดูยายชอบไปไหน มากไปไหนเดี๋ยวเลยสีดำมีหลายแบบแบบนี้ก็มีเนี่ยอันนี้คือดูจับมันหอมไปหอมมึงดูกระเป๋ายังคือจะหอมแบบนี้
หอมหอมหอมอืม
กระเป๋ายังคือหอมป่านนี้แล้วหอมนานด้วยนะ
มีเสน่ห์อืม
แล้วที่สำคัญดูเธอซิปอะไรแบบเลิศทนทานเนี่ยเก็บตังค์ได้เยอะ เก็บตังค์ได้หลาย ดาราใส่หลายเพราะอย่างที่มันปังพี่น้องสายมูเขาชอบเขาซื้อกันแบบเก็บสะสมกัน วันแม่แล้วนะครับผมใครอยากได้กระเป๋าดีๆไปฝากคุณแม่นะครับผมเพราะว่าอะไรของขวัญที่ดีต้องมาจากใจพี่น้องอันนี้คือการทางมีมนเขาจัดโปรโมชั่นให้เรานะครับผมเป็นโปรสุดพิเศษเลยนะครับผม love มู love mom รักแม่มูให้แม่ได้ทุกวันนะครับผมด้วยกระเป๋ามีมนตอนนี้เพิ่มมีปูกระเป๋าหนังพรีเมียมให้มุกเจ้าเลยใครที่ซื้อกระเป๋ามีมนหนังแท้พรีเมียมตั้งแต่ราคาใบ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปรับสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋ารุ่นใบกลางราคาสิบสองบาทครับราคาสิบสองบาทแต่ว่าจะต้องซื้อราคา สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปซื้อ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ใบต่อไปใบกลางแลกซื้อเพียง สิบสอง บาทเลยครับผมใครอยากได้โปรมีตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบห้า สิงหานี้นะครับแปดถึง สิบห้า สิงหานี้เท่านั้นเพราะว่าราคานี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเซเลบดาราใช้เยอะมากเขาถึงปังขนาดนี้นะครับผมใครสนใจ add ไลน์ แอท เค เค หก สี่ แอท เค เค หก สี่ นะครับผมแล้วแจ้งว่ารับโปรวันแม่บอกแอดมินแล้วว่าอยากได้โปรวันแม่พี่น้อง แอท เค เค หก สี่ นะครับผมรีบจิ้มรีบซื้อไปให้ของขวัญแม่กันนะครับทุกคน love mom love มู love มู love mom ยายน้ำบอง
งาม
นี่ละไฟเจ้าแบบนี้เด้อน้องงานควรจะไปแจกผู้อื่น <laughs> อย่าลืมสั่งซื้อกันนะครับกระเป๋ามีมนเครื่องรางของขลังของดีจ้า